เอาละครับสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิว1ใน 3 ตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะครับนั่นก็คือแอสคินนักเลวานนั่นเองนะสำหรับนักเลวานในเวอร์ชันนี้แน่นอนออกแบบมาเป็นตัวละคร PVP นะครับและตัวนี้เป็น meta PVP ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปวิดีโอนี้กันนะครับว่านักเลวานในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนใน PVP นะครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะสำหรับนักเลวานในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่าควินซี่ชตาลิเตอร์นะครับเป็น2เผ่าเลยแล้วก็เวอร์ชันนี้ออกแบบเป็นตัวละครสีฟ้าสายโจมตีปกติอีกครั้งหนึ่งนะนักเลวาน2เวอร์ชันเนี่ยเป็นตัวละครตีปกติหมดเลยเป็นตัวละคร PVP หมดเลยนะครับโดยค่า ATK ที่เลเวล200เนี่ยอยู่ที่845หน่วยถือว่าสูงเลยซึ่งค่าอื่นๆก็สูงครับค่า DEF ก็สูงเช่นกันนะคือตัวละคร PVP เนี่ยเขาใช้4ค่านี้หมดเลยนะครับความสำคัญเนี่ยผมมองว่ามันสำคัญทั้ง4นะครับถ้าเกิดจะไปถึงก็ไปเน้นพวกเลือดพวก DEF นะครับแต่อันนี้เนี่ยภาพรวมๆคือมันสูงนะผมมองว่าค่า status ถือว่าดูดีเลยสำหรับเจ้านักเลวานเนาะและนอกจากนี้นะครับตัวของนักเลวานเนี่ยเป็นผู้สังหารถึง2เผ่าด้วยกัน สังหารทั้งชตาลิเตอร์แล้วก็สังหารยมทูตซึ่งณปัจจุบันตัวละคร meta PVP 5 สีนะครับนักเลวานเนี่ย killer ไปแล้ว4จาก 5 เพราะตอนนี้เนี่ยชตาลิเตอร์2คนก็คือน้องมินนี่กับนักเลวานเองนะก็ไอดีก็คือเอามาฆ่าตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่2สังหารยมทูตนะครับปัจจุบัน meta PVP ยมทูตก็มีอีก2ก็คือโคมุระแล้วก็เลนจินะครับขาดแค่โอริฮิเมะสีเขียวคนเดียวที่เป็นเผ่ามนุษย์นะครับที่นักเลวานไม่ได้ชนะทางที่เหลือเนี่ยคือ4ใน5นักเลวานคือตีแรงหมดนะอันนี้คือข้อดีมากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของลิงก์ที่เขาได้รับเนี่ยได้ในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ย 21% อันนี้คือสูงที่สุดในบรรดาลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับแล้วนะถือว่าลิงก์ดูดีด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่นักเลวานได้รับกันบ้างนะครับในส่วนของสถานะ plus เนี่ยอันนี้ผมขอรบกวนเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวอิจิโกะรีวิวเซนจูมารุได้นะช่วงแนะนำข้อมูลตัวละครนะครับผมมีการอธิบายเจ้าสถานะผิดปกติ plus ไว้แล้วนะครับถ้าเกิดให้อธิบายทุกคลิปเนี่ยมันจะยาวเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ผมไม่ขออธิบายในเรื่องของสถานะผิดปกติแบบ plus แล้วกันนะรบกวนไปดูในส่วนของรีวิวอิจิโกะกับเซนจูมารุนะครับจะมีการอธิบายไว้อยู่นะครับ ในส่วนของความสามารถที่นักเลวานได้รับนะครับเรามาดูในเรื่องของ skill passive ก่อนเลยอย่างแรกหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งนะครับเพิ่มความกว้างของการโจมตีปกติ 20% อันนี้เป็นผลดีมากๆ เวลาคุณตีทีนึงเนี่ยมันกว้างขึ้นโอกาสการโดนศัตรูเนี่ยมันก็ยิ่งเยอะขึ้นนะครับไม่สนใจการกาดศัตรูแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูแน่นอนว่าความสามารถนี้เนี่ยใน PVP คุณไม่ได้ใช้หรอกแต่เพื่อคุณเอาไปเล่นในดันอื่นๆนะครับเท่ากับนักเลอวานเนี่ยไม่จำเป็นต้องลง PVP อย่างเดียวไปลงอย่างอื่นก็ได้แน่นอนว่าที่มันตอบโจทย์สุดอะคือ PVP แต่ว่าความสามารถนี้เอาไว้เผื่อเพื่อนๆอยากจะไปเล่นในดันอื่นๆนะครับและในส่วนของ ability ที่ตัวของนักเลอวานได้รับนะครับอย่างแรก ability สุดโกงใน PVP นะครับเมื่อคุณเลือดหมดหลอดนะเลือดคุณเนี่ยมันจะค้างแค่1หน่วยและหลังจากนั้น5วินาทีคุณจะไม่โดนความเสียหายอะไรเลยนะครับอันนี้คือ ability ที่ตัวละคร Meta PVP มีกัน5คนนะครับก็ใครมี ability นี้เนี่ยเรียกได้ว่าโหดมากๆใน PVP ณ ปัจจุบันนะครับความแรงในการโจมตีปกติของนักเลอวานแรงขึ้น 50% นะครับแล้วก็เมื่อเลือดของนักเลอวานต่ำกว่า 50% นะครับเขาจะได้ในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก 50% ด้วยเช่นกันเนาะเฉพาะ PVP นะครับเมื่อตัวของนักเลอวานกำจัดศัตรูได้ศัตรูจะตายทันทีต่อให้ศัตรูมี ability มีความสามารถในการชุบชีวิตตัวเองต่างๆนานาก็จะไม่เกิดผลนะคือตายแล้วตายเลยชุบไม่ได้นะครับเฉพาะ PVP สามารถตีใส่ตัวละครที่เป็นอมตะ10 วินาทีแรกเข้านะครับไออมตะ10 วินาทีแรกคืออะไรก็คืออันนี้เลยไร้เทียมทานชั่วขณะเมื่อเริ่มต้นนะครับ ability นี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้10 วินาทีแรกของเพื่อนๆนะครับตอนเริ่ม PVP จะเป็นอมตะถ้าเกิดไม่มี ability ทะลวงไร้เทียมทานข้างบนเนี่ยก็ไม่สามารถตีเข้านะครับแต่ไม่ต้องห่วงหลังๆเนี่ย ตัวละคร PVP มีทุกคนในการตีทะลุอมตะนะครับอันนี้คืออมตะช่วงต้นแต่อมตะช่วงท้ายที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ยังไม่มีแก้ทางนะเบิ้ลฮิตโจมตีปกติแบบไร้เงื่อนไขใดๆเลยนะครับถึง3ก่อนหน้านี้เนี่ยเลนจิอ่ะมันจะตีเบิ้ล3ก็ต่อเมื่อแบบ10วินาทีแรกใน PVP นะครับอย่าว่าแต่เลนจิเลยพวกโอริฮิเมะพวกน้องมินนี่อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเบิ้ลฮิต3ก็ต่อเมื่อ10วินาทีแรกแต่ว่าตัวของนัทเลวาเนี่ยไม่สนใจนะครับไม่มีเงื่อนไขเบิ้ลฮิต3เลยลง PVP ก็เบิ้ลฮิต3ไปลงที่อื่นก็เบิ้ลฮิต3ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการสร้างสถานะผิดปกติให้อีกฝ่าย ติดง่ายขึ้นแบบไม่มีกำหนดเงื่อนไขก็คือติดง่ายขึ้นเลย ปกติเนี่ยมันจะกำหนดสีไม่ก็กำหนดเผ่าแต่อันนี้ไม่กำหนดอะไรเลยถือว่าดีมากๆนะครับยืดเวลาท่าเสริมพลังแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังด้วยก็แน่นอน skill 2ของเจ้านักเลอวาเนี่ยเป็น skill buff นะครับพอมี2 skill นั้นมามี2ความสามารถนั้นมามันส่งผลทำให้การ buff อยู่นานขึ้นแล้วก็เปอร์เซ็นต์การ buff เนี่ยมันรุนแรงขึ้นด้วยในการ buff ค่าโจมตี buff ค่าป้องกัน buff ค่าขีมันเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะก็เรียกว่า super buff นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายมีติด super armor ด้วยอันนี้คือ ability จำเป็นอยู่แล้วสำหรับสาย PVP นะครับมันทำให้เวลาโดนโจมตีเนี่ยมันจะไม่ล้มไม่ชะงักสามารถออก action อื่นๆต่อไปได้เลยนะครับภาพรวม ability ถือว่าออกแบบมา PVP ได้ ดีจริงๆนะครับทำให้อีกฝ่ายติดสถานะผิวติง่ายพร้อมกับเป็นสถานะผิวติแบบ plus ก็เจ๋งมากๆสำหรับเจ้านักเลอวะนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะครับอย่างแรกแนะนำในส่วนของคัมภีร์ก่อนเลยแน่นอนว่าสายโจมตีปกติที่เป็น PVP แบบนี้จัดได้2สายเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมยังคงพูดเหมือนเดิมก็คือคุณสามารถเลือกได้ว่าจะไปแรงเลยหรือว่าจะไปถึกแบบเพียวๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมเล่นผมจะเล่นแบบที่1ก็คือไปแรงนะครับไอไปแรงเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ถึกนะมันก็ได้ถึกเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ถึกฟูลมากขนาดที่แบบไปถึกจนสุดนะครับถ้าเกิดไปแรงแบบผมขึ้น ATK ก่อนตามที่ FCS นะครับช่องต่อมา DEF ช่องที่4เป็น STA SP เนี่ยช่างหัวมันไม่ต้องสนใจนะครับไอ้นี้คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายเป็น ATK อันนี้คุณจะได้ความแรงแบบแรงเลยนะครับส่วนความถึกเนี่ยเราก็มีค่า DEF ค่าเลือดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปพึ่งในเรื่องของลิงก์มันก็จะช่วยในการถึกได้นะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่พอใจอยากไปสายถึกแบบเพียวๆเลยนะอยากไปเล่นถึกจริงๆจังๆอ่ะอันนี้ต้องขึ้นด้วย ATK ก่อนผมก็ยังแนะนำเป็น ATK เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าเกิดขาด ATK เนี่ย damage หายนะครับช่อง2เปลี่ยนเป็น DEF นะอันนี้จะตัดความแรงออกจะได้ในเรื่องของความถึกเข้ามาช่วยนะครับแล้วช่องที่3เป็น STA เพิ่มความถึกเข้าไปอีกเพราะว่าเลือดเยอะนะครับช่องที่4เป็น FCS แล้วก็ช่องสุดท้ายเป็น DEF อันนี้เพื่อนๆจะได้ความถึกที่มันถึกที่สุดแต่เพื่อนๆต้อง balance กับลิงก์ดีๆนะลิงก์ก็ต้องจัดเต็มจัดถึกแบบโหดๆด้วยถ้าเกิดลิงก์ไม่ถึกเนี่ยมันก็ยุ่ยอยู่ดีนะครับแล้วก็ไอ้บิว2นี้เนี่ย มันจะไปเห็นผลอีกทีคือของต้องพร้อมลิงก์ต้องพร้อมแล้วก็5/5มันจะส่งผลมากที่สุดถ้าไม่5/5ผมมองว่าผลที่มันได้มันยังไม่ได้ส่งผลมากนะครับในส่วนของสลับบิวที่2ก็คือบิวถึกนี้เนาะต่อมามาดูในส่วนของแนวทางการจัดเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครกันบ้างนะครับผมขอพูดในส่วนของ PVP ก่อนนะ PVE เดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงนะครับ PVP ถ้าเกิดเล่นเซตเดียวกับผมนะคือเซตแรงอ่ะ จัดแบบนี้ได้เลยอุปกรณ์ผมใช้3อย่างนี้ก็คือเป็ดทองเป็ดปกติแล้วก็หมาทอง Awake นะอันนี้สำคัญต้อง Awake ด้วยนะครับถ้าไม่ Awake ไม่แนะนำนะครับอันนี้คือจะช่วยทำให้คุณมีความแรงนะออฟลองเอาเป็น ATK 3 อันนะครับอันนี้สำหรับคนที่เล่นบิวแรงแล้วก็ลิงก์ผมก็จะเน้นไปในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับไม่ใช่ลด cooldown พูดผิดลดความเสียหายที่ได้รับอันนี้คือ key หลักนะครับเพื่อนๆต้องใช้อยู่แล้วนะแล้วก็ออฟ ลิงก์เนี่ยถ้ามันมี2 ability แบบนี้ก็แนะนำแบบนี้เลยก็คือได้ทั้งลดความเสียหายแล้วก็ได้ทั้งความแรงนะครับผมจะจัด2แบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเล่นสายถึกที่ผมบอกที่คัมภีร์เนี่ยเอาเป็นช่องสุดท้ายเป็น DEF คือจัดแบบถึกๆไปเลยอ่ะ ของผมแนะนำว่ากระต่ายทองกระต่ายปกติยังใช้แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นกีตาร์นะครับแล้วก็ออฟลองเอาเป็นในเรื่องของเพิ่มพลังป้องกันนะครับอันนี้มันจะไปสอดคล้องกับคัมภีร์แบบที่2ก็คือแบบถึกที่ผมแนะนำ นะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย ยัดคัมภีร์ช่องท้ายเป็น DEF แล้วเอาอุปกรณ์เป็น ATK อ่ะถามว่ามันได้ไหมมันก็พอได้แต่มันไม่สุดสักทางนะครับเราต้องเลือกให้มันสุดสักทางผมเลยมองว่าก็ไปป้องกันให้หมดนะครับแล้วก็ลิงก์ ถ้าเป็นสายถึกแบบเพียวๆเลย เราจะให้ค่าความสำคัญของลดความเสียหายมากที่สุด ถ้าเกิดเป็นลดความเสียหาย 16%แล้วได้ความแรงมาเนี่ย จะไม่ใช้ จะไปเลือกเป็นลดความเสียหายที่แบบ 20%เอาไงก็ได้ให้มันลดความเสียหายให้ได้มากที่สุด อย่างของฮิรันโกะเนี่ยลดความเสียหายถึง 20%แล้วบวกโจมตีปกติมา อันเนี้ยโอเคนะครับ พูดง่ายๆคือลดความเสียหายเนี่ยเอาให้มันแบบ 20%มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับคนที่เล่นสายถึกนะ ถ้าเกิดเป็นแค่ 16% 3 ช่องผมมองว่ามันยังแบบมันก็ได้ถึกแหละ แต่มันยังไม่สุดเท่าที่จะเป็น ถ้าเล่นสายถึกก็จัดให้มันสุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ ส่วนการเล่น PVE เพื่อนๆใส่แบบ PVP ยังได้เลยนะเพื่อนๆใส่เป็นแบบนี้ยังได้ เปลี่ยนหมาทองเนี่ยเป็นในเรื่องของเหยื่อล่อ Hollow ก็ได้นะครับ อันนั้นได้บวกค่าคีไปด้วยเนาะแล้วก็ลิงก์เนี่ยจัดได้เป็นแบบเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติจัดเข้าไปได้เลย อันนี้สำหรับคนเล่นแบบ PVE นะจัดเป็นลิงก์เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเพียวๆหรือว่าลิงก์โจมตีปกติที่มันมีบวกความแรงอื่นๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลือดเต็มหรือว่าตีติดสารพิษแรงขึ้นอะไรพวกนี้ก็ใส่ไปได้ หรืออยากจะปลอดภัยจะใส่เป็นกึ่งถึกกึ่งตีก็ได้เช่นกันมันหลากหลายมากสำหรับสายโจมตีปกตินะครับแล้วก็ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับสำหรับนักเลอวานเนี่ยเป็นสาย PVP มันก็ใส่ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับอย่างแรกที่ผมแนะนำก็คืออัตราการหลบหลีกนะครับถึงผมเนี่ยจะไม่ค่อยซื้อมันมากก็ตาม แต่บางทีมันเกิดผลมันก็โอเคนะครับเพราะว่าโอกาสมันน้อยนะ 15% อย่าไปคาดหวังมาก แต่ว่าถ้าเกิดตานั้นเนี่ยมันเกิดเกิน 2-3 รอบเนี่ยโคตรคุ้มนะครับมันทำให้คุณรอดตายได้หวุดหวิดเลยนะแต่ถ้ามันไม่เกิดเลยก็เหมือนเสียเปล่านะอันนี้ก็ผมแนะนำว่าใส่ติดไว้ก็ดีนะครับแล้วก็อย่างที่ 2 อันนี้เจ้าของ ID เขาใส่มาก็คือทะลวง barrier ศัตรูนะครับที่ใส่มาเพราะว่าตัวของนักเลอวาเนี่ยเขาไม่มีการเจาะ barrier ศัตรู นะครับใส่มาไว้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยเจอศัตรูที่มี barrier มากเท่าไหร่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพื่อนๆนะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ หรือจะไปใส่ค่าพลังเพียวๆก็ได้ อยากแรงขึ้นก็ใส่ ATK อยากถึกก็ใส่ DEF ให้มันสอดคล้องกับการเล่นของเพื่อนๆนะครับค่าพลังพวกนี้ใส่ได้อยู่แล้วเนาะหรือจะใส่เป็นตีติดพิษแรงขึ้นก็ยังได้เลย แต่ผมมองว่าความแรงเนี่ย มันมีเยอะอยู่แล้ว เราไปใส่ที่มันปลอดภัยหน่อยก็ได้ไอ้พวกหลบหลีกไอ้พวก ทะลวง barrier อะไรพวกเนี้ยก็สามารถใส่ได้นะหรือจะใส่ barrier ให้ตัวเองยังได้เลย ถ้าเกิดเจอศัตรูไม่มีทะลวง barrier นะสามารถปรับเปลี่ยนกันได้สำหรับ ability โบนัสน้ำหอมนะครับลองเลือกกันใช้ดูนะครับถ้าไม่ work จะถอดทิ้งทีหลังก็ได้นะลองปรับให้มัน work กับทีมของเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะการโจมตีปกติของนักเลอวานจะเป็นการโจมตีระยะไกล4ครั้งด้วยกันนะครับเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบระยะไกล4ครั้งเนาะ แอนิเมชันก็เหมือนของไอเซนเขียวเลยนะครับใครที่ใช้เข้ามือก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่1นะครับจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่ 2 จะเป็นการโจมตีรอบๆพร้อมกับทำการ buff ทั้งทีมเลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่ 3 จะเป็นการวางบ่อพิษไปข้างหน้าแบบนี้นะครับซึ่งการโจมตีครั้งแรกเนี่ยไม่มี damage นะมันมีแค่รวบอย่างเดียวนะครับไม่มีการระเบิดเนาะ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
俺を舐めてかかるのは致命的なんだぞ。
เรามาดูในส่วนของ PVP กันบ้างนะครับสำหรับคลิปรีวิวนี้เนี่ยผมไม่ได้เอานักเลอวานไปโซโล่นะเพราะว่าลีกหัวหน้าหน่วยเนี่ยมันโซโล่ลำบากอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้เป็นทีมที่ผมแนะนำนะครับเอาจริงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทีมศัตรูที่เราเจอด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดหลักๆเนี่ยผมจะใช้ทีมนี้ก็คือเลนจิ นัทเลอวานแล้วก็โอริฮิเมะนะอันนี้คือช่องที่ผมใช้เมื่อกี้ช่องของเขาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น ATK ก่อน <laughs> นะอันนี้คือยืม ID เขามาใช้นะครับผมใช้เป็น3คนนี้เนาะซึ่งมีรีวิวหมดแล้วเพื่อนๆสามารถไปดูมาได้นะครับโอริฮิเมะเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้แก้ทางนักเลอวานเวลาเจออีกฝ่าย นะอันนี้คือเอาไว้แก้ทางกันเองส่วนเลนจิเอาไว้แก้ทางโอริฮิเมะส่วนนักเลอวานเอาไว้แก้ทางเลนจิ นะก็คือมันฟ้าแดงเขียวอะมันตีกันเองนะครับหรือ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เจอโอริฮิเมะไปเจอตัวอื่นที่มัน boost ได้เป็นสีม่วงเป็นสีส้มเพื่อนๆจะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งไปใส่เป็นโคบามุระสีส้มก็ได้เพราะตัวนั้นมันจะมียกเลิกการ boost การ buff ของพวกตัวละครสีม่วง กับสีส้มนะครับอันนี้คือทีมของนักเลอวานอ่ะมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยจะใส่เป็นโคบามุระมาแทนก็ได้จะใส่เป็นน้องมินนี่มาแทนก็ได้แต่ว่าน้องมินนี่จะจางๆหน่อยเพราะว่าตัวแก้ทางก็ไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้มีการช่วยอะไรมากในบรรดา meta 5สีเนี่ยผมมองว่าน้องมินนี่จะจางสุดในณปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มี meta ตัวอื่นจริงๆก็ใส่มาได้สำหรับน้องมินนี่ก็ไม่แย่นะครับไปชนเลนจิก็ได้ไปชนโคบามุระก็ได้เนาะส่วนนัทเลวานเนี่ย เขาได้เปรียบเลยคือเขาเป็นตัวละครสีฟ้าแล้วเขาเป็น super boost ณปัจจุบันมันยังไม่มีใครแก้ทางมันยังไม่มีใครที่แบบบล็อกกัน buff สีฟ้าบล็อกกัน debuff สีฟ้ายังไม่มีเลนจิเนี่ยมันบล็อกสีแดงบล็อกสีเขียวโคมูระมันบล็อกสีม่วงบล็อกสีส้มส่วนนัทเลวานสบายมากนะไม่มีการโดนบล็อกเลยนะครับส่วนลิงก์อุปกรณ์ผมใช้ตามที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้เลยนะครับยังเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเล่นจริงจะเป็นยังไงสำหรับนักเลวานตาแรกขอชิวๆหน่อยขอมาเจอทีมนี้แล้วกันนี่ผมจัดแบบชนะทางเลยของเขา 3/5 อ่ะอันนี้คือเขามาบิวถึกหน่อยนะครับเห็นปะอันนี้เขาจะมาบิวถึกหน่อยนะครับก็ใส่ DF เข้ามานะครับเขาอาจจะขาดความแรงก็เลยใส่ ATK เข้ามาด้วยผมถึงได้บอกว่าถ้าเกิดมันถึกเนี่ยมันยังไม่ถึง5ช่องมันจะจัดลำบากนิดหนึ่งนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนโอริฮิเมะเขา5/5เลย เลนจิเราจะไหวหรือเปล่า เลนจิเราโอ้มีสิทธิ์แตกนะครับแต่เดี๋ยวเราลองวัดกันดูนะแล้วก็อันนี้ผมรีวิวในคอมนะปกติเวลาผมรีวิวเนี่ยผมใช้ผ่านคอมอยู่แล้วมันจะ bug คอมผมมันจะไม่เหมือนของชาวบ้านเขามันจะ bug มันจะเดินช้าเดี๋ยวคุณดูนะ จริงๆผมอยากรีวิวในมือถือมากเลยวะแต่ว่าในมือถือผมมันรีวิวไม่ค่อยสะดวกคุณเห็นปะมันเดินหนืดด้วย พอมันเริ่มโดนตีเนี่ยมันเดินหนืดมันเดินหนืดเลยเลนจิเนี่ยเราก็เสียวๆแล้วว่า จะเป็นยังไงสุดท้าย เรียบร้อยไหมนัดเลอวานโอเคเรามีทะลวงบาเลียตีหายเลยนะครับ <laughs> ใครเปิดอมตะก่อนคนนั้นก็พ่ายแพ้ไปนะครับเลนจิแก้ทางคีเมะก็จริงแต่ว่าอีกฝ่ายมัน5/5เราสลายก่อน <laughs> และยิ่งคอมบักด้วยนะถ้าเกิดเล่นในมือถือมันยังมีสิทธิ์เพราะว่ามันเดินเร็ว ไอ้ที่ผมบอกเล่นในมือถือกับเล่นในคอมเนี่ยมันเฉพาะของผมนะในคอมของผมมันบั๊กเว้ยคอมคนอื่นนะไม่เป็นนะแต่คอมผมบั๊กผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร <laughs> อันนี้โอ้โห เรามาลองมาเจอของใหญ่ไหมอ่ะเนี่ย คือเลนจิเนี่ยผมว่าไปไม่ถึงฮิเมะแน่กลับกันเลนจิเขาเนี่ยก็มาไม่ถึงนักเลวานผมเดี๋ยวมาดูกันว่านักเลวานเนี่ยตีเลนจิ5/5มันจะหายเร็วขนาดไหนมา คือในคอมผมอะตัวละครตีระยะไกลเก่งเวรกรรมโอ้โหมันอยู่ตรงกลางพออยู่ตรงกลางมันใกล้อะ โอ้กว่าจะตีโอเคเห็นไหมหายละ หายละ เตะ อ้าวตายก่อน <laughs> น่าจะเป็นจังหวะที่แบบ ตีช่วงท้ายพอดีแล้วอมตะมันหมดอมตะแล้วหมดอ่ะคือแบบ จังหวะฮิวสุดท้ายมันจะยืนดีเลย์นิดนึงแล้วก็โดนตีสวนตาย <laughs> โชคไม่เข้าข้างนะบางทีก็ต้องดูโชคด้วยแต่เมื่อกี้ คือบ่งบอกว่า5/5ก็สลายได้นะครับถึงเขาจะไม่ได้บิวถึงก็ตามนะ มาเดี๋ยวไปดูกันต่อ อันนี้ผมว่า easy อยู่แล้วเราไปทีมที่มันตึงๆหน่อย อ่ะอันนี้เดี๋ยวดูการแก้ทางไปในตัวด้วยนะเกาฮิเมะไปแก้ทางนะครับแล้วก็แบบนี้เลย นักเลวานเนี่ยไม่ได้ชนะสีโคมูระนักเลวานมันจะชนะเลนจิแบบ 100% เลยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ชนะสีโคมูระเดี๋ยวมาดูกัน ตีไกลอ่ะยังไงก็สบาย อยู่ไกลด้วยตีเฮ้ยไม่วิ่งดิ วิ่งทำไมอ่ะกด super boost ด้วยเยี่ยมตีไป เวรกรรมของผมหมดก่อนปะทำไม AI อยู่ฝั่งผมมันยังติดโง่อ่ะ โอ้คนดู ผมเศร้าเลย ตัวมันตีใกล้ทำไมวิ่งไปหาวะ นี่ผมก็เพิ่งเล่นนะผมไม่เคยได้แตะมาก่อนผมก็เพิ่งมาเล่นตอนรีวิวนี่แหละนะใครเจอปัญหาเหมือนกันบอกได้ <laughs> นี่ตี เฮ้ย skill 3ไม่ต้องรีบกดก็ได้พี่ตีก่อนได้ไหมอะ เห็นปะท่าหนึ่งมันโง่อะโอ้แพ้ปะวะเนี่ย ดูทรง โอ้ดูทรงครับ เวรกรรมทีมที่ไม่คิดว่าจะแพ้แม่งก็แพ้โอ้โห AI นัดเลยวะหรือว่าผมเอาเป็นตัวแรกวะเป็นตัวแรกมันใกล้ใช่ไหม เนี่ยขอแบบเนี้ยเนี่ยผมขอแบบนี้เว้ย มันเปิดมามันกด skill 1 skill 2อะไรของมันก็ไม่รู้ถ้าเกิดเปิดมากด skill 2อะโอเค นะเปิดมากด skill 2อะโอเคแล้วก็ตีปกติโอเคผมไม่อยากให้มัน ไล่ skill เยอะตัวมันตีไกลอะมันก็คือแบบตีไปเถอะ อ่านนั้นเลวานอยู่ไกลด้วยไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะเล่นลำบากนิดนึงมันอยู่ไกลดูมันจะวิ่งไปทำไม จริงๆมันอยู่ตรงเมื่อกี้มันก็ตีถึงนะ มันตีถึงนะมันจะเดินไปทำไมอ่ะพี่จะเดินทำไม โอเค ทางนี้ไม่กด buff ด้วยไม่กด buff เลยอีกฝ่ายเขากดเรียบร้อย <laughs> จริงๆคลิปรีวิวครั้งนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสแค่นักเลวานไม่ต้องไปโฟกัสคนอื่นมากนะโฟกัสแค่นักเลวานพอ เห็นป่าวว่า bot มันหลอน มันเดินไปเพื่อ3มัน3มันก็ดีนะแต่ผม คือ3เนี่ยผมมองมันก็โอเคอยู่นะแต่พอแบบมาดูดีๆบ่อยๆนะรู้สึกว่ามันช้าไปนิดหนึ่งมันตีอย่างเดียวน่าจะจบกว่า ตีกด buff ด้วยกด buff ก็ดีกด buff ไม่ใช่กด skill 3กด buff อะ buff ไม่ buff เลย อย่าบอกนะว่าโอเคเตะโอเคมันตีไกลกว่า <laughs> ไอผมละเสียวนะ ถ้าเกิดเปลี่ยน skill 3เป็น skill buff ได้จะ perfect แต่ว่ามันไม่กดนะอันนี้คือข้อดีข้อได้เปรียบคือนัดเลวันเป็นสีฟ้าไม่มีตัวละครใดมาแก้ทางการกด buff ข้อเสียคือมันไม่กด buff ให้เวลาเล่น กว่าจะเดินมาถึงเราก็น่าโดนหลายดอกอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อโดนเปิดก่อนด้วย โอ้ยอย่างน้อยเรายังตีเขาหมดก่อน โดนเปิดก่อนด้วยเพราะว่าโมแต่เดินไปไล่ จริงๆอ่ะคือวางบ่อเลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายก็เดินผ่านบ่อมาเองอ่ะ ผมลืมคิดไปไงเราคิดในกรณีคนเล่นไงแต่ว่าอันนี้ AI เพราะบ่อของนักเลอวันมันวางข้างหน้ายังไงอีกฝ่ายตีระยะประชิดมันต้องเดินมาอยู่แล้วเราไม่ต้องเดินก็ได้แต่ว่ามันคือ AI ครับมันเดินไปวางเพื่อย่นระยะการปล่อยแล้วสิ่งที่เกิดก็คือเราได้โดนตีฟรีในจังหวะที่มันปล่อยอยู่ นะอันนี้คือ น่าเบื่อมาก <laughs> ทำไมบอทอีกฝ่ายมันถึงตีเราทำไมเราถึงเดินอ่ะเฮ้ยงงอ่ะ มัน nerf bot เราแต่ไป buff bot อีกฝ่ายเหรอคุณเห็นปะ คุณเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมคุณลองกอกลับไปดูนะบอทผมมาเดินไปหาบอทเขายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ตีเลยอ่ะเขาบอทเขาไม่เดินแปลก เน่ผมชอบแบบเนี้ยผมชอบแบบเนี้ยเปิดแบบเนี้ยเอ้ยตีต่อดิตีต่อดิตี จบแล้วแพ้ละนัดเลวาน มันตีไม่สุด แต่ภาพรวมทีมเราก็ชนะอยู่ดี <laughs> มาเรามาต่อกันแบบลงเล่น PVE นะครับ PVE ก็นัดเลวาน เห็นไหมตีแรงเลย เขาเบิ้ลฮิต3ด้วยครับแล้วกด super boost ด้วยคือแอนิเมชันการตีเขาดีมากนะแล้วก็ไกลด้วยนะครับมันเลยสร้างความได้เปรียบใน PVP แต่ AI หลายๆครั้งที่เห็นนะครับผม กล้าพูดได้เลยว่ามันหลอน แต่ทำไมเวลาอยู่อีกฝ่ายมันไม่ค่อยหลอนวะทำไมอยู่ฝั่งเรามันหลอนผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ ดวงชะตาหรืออะไรอ่ะคุณจะได้เห็นได้เลยว่าบางทีเนี่ยเวลามันวัดกันเดี่ยวๆแบบยิงปืนนัดเดียวนะทีเมะกับนักเลวานเนี่ยนักเลวานตีไกลกว่า นักเลวานจะออกโจมตีปกติก่อนนะครับจากที่ผมสัมผัสได้จากการเล่นเมื่อกี้13ตานะครับ ไอ้ skill 3เนี่ยผมว่ามันเจ๋งในดันแบบนี้นะ ใน PVP เนี่ยคุณดูดิมันช้านะกว่ามันได้เดิน คุณเห็นปะนี่ได้หลบหลีกมาด้วย <laughs> มันช้ากว่าจะได้เดินนะครับ นี่ตีไป เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองใช้แล้วใน PVP รู้สึกว่า มันได้เปรียบก็จริงแต่ยังรู้สึกว่ามันบางเกินก็สามารถไปปรับเปลี่ยนให้มันเพิ่มความถึกขึ้นก็ได้นะ สามารถปรับเปลี่ยนได้เอาตามใจที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับเอาคัมภีร์ FCS ออกไปใส่คัมภีร์ DF ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามองว่าเราแรงอยู่แล้วเราไปเติมความถึกได้มันก็มองแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับเอาตามที่ชอบเลย เนี่ยวิธีการเล่น PVE ก็ปกติไปเนี่ยส่วน skill หนึ่งอ่ะมันจริงๆถ้าเกิดมองแบบ ถ้าเกิดมองว่าเอามาวิ่งหนีก็ได้นะแต่ ตอนใช้ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้พุ่งหนีอ่ะมันพุ่งเข้าใส่ <laughs> สมมติเนี่ยศัตรูกำลังเดินมาหาเนี่ยมันพุ่งไปเลยทั้งที่มันตีไกลอ่ะ สิ่งที่ดีที่สุดของนักเลวานใน PVP คือ ผมมองว่านะถ้าเกิดเอาแบบ perfect เลยเปิดมาถึงกด super boost แล้วก็ยืนตีเพียวๆแบบนี้จะเจ๋งมากนะแบบนี้จะเจ๋งมากแต่ว่าความเป็นจริงมันจะอยู่กว่านี้มันจะมาถึงมันจะทำแบบนี้ก่อนมันจะเดินไปหากึกกึกกึกแล้วมันก็จะกด skill 3แล้วก็จะกด1 2เก็บไว้ก่อนไม่ใช้แล้วก็ตี <laughs> เป็นการประชดที่ผมพูดจริงๆนะจากที่เห็นมา13เกมเมื่อกี้มันชอบทำแบบนี้รัวๆ
俺を舐めてかかるのは
โคตรเครียดเลยนะผมบอกเลย
致命的なんだぞ。
ไม่มี damage อยู่แล้วครับเพราะว่าเราเป็นสายโจมตีปกติ อันนี้ผมเล่นลิงทิ้งลิงถึกเดี๋ยวจะเดินรับไม่ตายแล้วกัน ลิงถึกก็จะแบบนี้หน่อยมันก็จะยืนรับแบบนี้ได้
そんなもの
เรียบร้อย
くらいってそんな。俺のシリフトは D。力の名はザ・デス・ディール。
ในที่สุด meta PVP ณปัจจุบันก็มาครบ5สีแล้วนะครับนี่เป็นสีสุดท้ายสำหรับนักเลอวานก็คือสีฟ้านะครับมาพร้อมกับ super buff ที่ไม่มีคนอื่นสามารถแก้ทางได้ในตรงจุดนี้นะครับถ้าเกิดทีมของคุณได้การเปิด buff นะครับแค่เปิด buff เฉยๆนะไม่ต้อง super buff เนี่ยความได้เปรียบมันก็เยอะกว่าอีกฝ่ายมากๆแล้วกลับกันอันนี้ยิ่ง super buff เข้าไปอีกถึกขึ้นแรงขึ้นโหดมากๆครับแต่ว่า เล่นจริงจะใช้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ถึงผมจะบ่นบ่อยๆว่า AI มันหลอนนะครับแต่เอาเข้าจริงการมีนัดเลอวานกับไม่มีนัดเลอวานเนี่ยแตกต่างกันทีมไหนที่มีนัดเลอวานผมบอกเลยว่าความได้เปรียบอะยังไงมันก็มีความได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่มีอยู่แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเลยว่า AI จะจัดเราหนักขนาดไหน <laughs> นะครับผมอาจจะดวงไม่ดีด้วยในการเล่นทั้ง 13 เกม <laughs> แต่มันก็มีบางเกมบ้างที่มันดูดีนะครับในเรื่องของ AI บังคับนะบางทีเนี่ยในบางจังหวะเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเราตีอีกฝ่ายจนอีกฝ่ายใช้อมตะก่อนแล้วแต่มันก็แปลกเราไปพลาดตายก่อนอีกฝ่ายทั้งที่อีกฝ่ายใช้อมตะก่อนนะครับบางทีมันมีดวงมาเกี่ยวบางทีบอทเราหลอน <laughs> บอทเราหลอนเราก็เลยโดนตีตายมันก็มีในจังหวะแบบนี้เหมือนกันนะแบบบอทดวงบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่านักเลอวานเนี่ยตีไกลจริงๆนะถึง AI ของเราเนี่ยมันจะชอบเอานักเลอวานวิ่งไปใกล้ๆแล้วตีก็ตามแต่ว่ามันก็มีบางครั้งบางคราวที่นักเลอวานเปิดมาก็กด buff กดตีเลยโดยเฉพาะบอทนักเลอวานของอีกฝ่าย <laughs> จะทำแบบนี้บ่อยแต่ของเราอาจจะแบบนานๆทีเห็นนิดนึง <laughs> ไอผมเนี่ยช็อกมากเลยตอนที่บอทอีกฝ่ายมันที่ผมหยิบนักเลอวานเจอกันเองอะแล้วบอทอีกฝ่ายมันยืนตีเฉยๆแต่ว่าบอทผมมันวิ่งไปแล้วค่อยตีคือแบบ อะไรวะ ตีก็ถึงทำไมไม่ต้องวิ่งไปวะ นะอันนี้ก็ปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ตามที่บอกถ้ามีมันได้เปรียบมากๆใน PVP ถ้าเกิดคุณเป็นสาย PVP ต้องการหาตัวละคร PVP เก่งๆนักเลอวานถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปรีวิวเจ้านักเลอวานนะครับเพื่อนๆที่มีเล่าประสบการณ์กันได้ว่า AI ของเพื่อนในการควบคุมมันเป็นยังไงชอบไม่ชอบบอกกันได้นะมีอาการหลอนหรือเปล่ามีอาการแบบมึนๆหรือเปล่าก็บอกกันได้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะและเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะสั่งซื้อสินค้า เป็นหนังสือการ์ตูน Bleach เทพมรณะนะครับลิขสิทธิ์แท้ก็สามารถกดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปได้นะครับสามารถเข้าไปช็อปกันได้เลยนะก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณน้องฟิลลี่ด้วยนะครับที่หยิบยื่นให้ ID มารีวิวนักเลอหวานนะขอบคุณมากจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ